สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำ Fish and Chips ค่ะ ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราก็ปลาทอดกับมันทอดนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่คนที่บ้านเขาชอบทานนะทุกคน เอก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้วิธีการทำอาหารฝรั่งชื่อนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอจะหั่นมันฝรั่งนะคะ เอเลือกใช้มันฝรั่งขนาดหัวเล็กๆนะคะ หั่นเป็นเหมือนลูกเต๋านะทุกคน แล้วก็เอาไปต้มก่อนนะคะ ในระหว่างที่ต้มนี่เอก็จะมาผสมแป้งทอดกรอบนะคะ วันนี้เอใช้แป้งทอดกรอบตาโลโบนะคะ ซึ่งจะใช้ทั้งทอดปลาแล้วก็ทอดมันฝรั่งด้วยค่ะ ผสมน้ำให้ได้สัดส่วนพอเหมาะนะคะ คนๆดูให้ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งตัวนี้กับเนื้อปลากันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เอใช้เนื้อปลานิลนะคะ ซึ่งปลานิลตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหาซื้อได้ในช่องแข็ง ช่องฟรีซนะคะ เขาจะมีเนื้อปลานิลแล่แบบไม่มีกระดูกอะค่ะ ระหว่างนี้เอก็ต้มมันฝรั่งอยู่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้มันฝรั่งน่าจะสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งนี้ไปพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปชุบแป้งแล้วก็มาทอดทีหลัง ตอนนี้เรามาเตรียมตัวทอดปลากันค่ะ ในขั้นตอนของการทอดปลานะคะ เอก็จะใส่น้ำมันลงไปพอเหมาะนะคะ ไม่ต้องมากหรือน้อยจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเอก็จะเอาปลาที่เอชุบแป้งทอดกรอบไว้แล้วนะคะ มาชุบเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็นำลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดปลาจนเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็นำปลาไปพักไว้ในกระดาษซับมัน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะใช้ paper towel นะคะ ก็คือกระดาษซับน้ำแบบหนาๆค่ะ เหลืองน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทอดมันฝรั่งกันนะคะ เอจะนำน้ำมันฝรั่งนะที่ต้มเสร็จแล้วว่าไปคลุกแป้งที่เหลือจากทอดปลานะคะ แล้วก็มาคลุกแป้งที่ยังไม่ได้ผสมเคลือบข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปทอดค่ะ ในส่วนของมันฝรั่งนี้นะคะ เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันฝรั่งหัวเล็กนะคะ เราสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ พอทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทอดให้เหลืองกรอบเช่นกันนะคะ เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ Fish and Chips ที่สามารถนำไปเสิร์ฟให้คุณฝรั่งที่บ้านทานได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะลองทำเพื่อจะทานเองก็ได้นะคะ ซึ่งในการปรุงอาหารครั้งนี้ เอ๋ไม่ได้ใช้ส่วนผสมอะไรอื่นๆเพิ่มเลยค่ะ นอกจากปลา มันฝรั่ง แป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีการปรุงรสชาติใดๆเลยค่ะ ในการตักเสิร์ฟนะคะ เอก็จะเสิร์ฟปลาทอดแล้วก็มันฝรั่งทอดนี้นะคะ กับซอสค่ะ ซึ่งเอมีซอสเบคอนนะคะ ที่ซื้อมาแต่คราวก่อนนู้นที่ไปเที่ยวสวนมานะคะ แล้วก็มี ketchup นะคะ ก็คือซอสมะเขือเทศค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองทำอาหารทานดูค่ะ ยิ่งอาหารฝรั่งทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้มีขั้นตอนหรือวิธีทำที่ยุ่งยากเหมือนอาหารไทยเราเลยค่ะ เพราะอาหารไทยจะมีความละเอียดอ่อนประณีตมากกว่าค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ